สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของพาราโบลานะครับ เป็นการตะลุยทำโจทย์แล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ มีทั้งหมด หก คลิปเนี่ย โดยที่คลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนพื้นฐานว่าสมการพาราโบลาเนี่ยรูปแบบเป็นยังไงนะครับ แล้วสมการแบบไหนที่เราเรียกว่าสมการพาราโบลานะครับ ซึ่งพี่ยกตัวอย่างอ้างอิงนะครับ แบบฝึกหัด ห้าจุดสอง ก ของคณิตศาสตร์พื้นฐาน ม.สาม เล่มหนึ่งนะครับ สมการพาราโบลาเนี่ยคือสมการที่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูป y นะครับ เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้ โดยที่ a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ เราสามารถเดาได้เลยนะครับว่าสมการนี้เป็นสมการพาราโบลาแน่นอนนะครับ โดยที่ถ้าเราไม่ได้เห็นเต็มอย่างนี้ เราอาจจะเห็นแค่ ax กำลังสอง อย่างเงี้ยเป็นพาราโบลาได้นะครับ เพราะว่า a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ แต่ว่า b เนี่ยเท่ากับศูนย์ และ c เท่ากับศูนย์ อย่างเงี้ยเป็นสมการพาราโบลา หรือถ้าจะเป็น y นะครับเท่ากับ ax กำลังสองบวก c ลักษณะนี้เป็นสมการพาราโบลานะครับ เพราะว่า a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ c เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ แต่ b เนี่ยเท่ากับศูนย์ ในลักษณะนี้ถ้าเราดูออกนะครับว่าสมการไหนเป็นสมการพาราโบลาเนี่ยเราก็จะสามารถทำโจทย์ได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์เนี่ยกำหนดว่าสมการในแต่ละข้อต่อไปนี้เนี่ยเป็นสมการของพาราโบลาหรือไม่เพราะอะไรนะครับ สมการที่หนึ่งเนี่ย y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า ถูกไหมครับ สมการพาราโบลาต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ แต่ว่าในรูปของสมการ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า เนี่ย เราเจอพจน์ที่เป็น ax กำลังสองไหมครับ ไม่เจอนะครับ เราเจอแค่พจน์ของกำลังหนึ่งเนาะ ซึ่งแสดงว่าสมการนี้ไม่ใช่สมการพาราโบลาครับ ถ้าเรายังพอจำได้นะครับ ถ้า y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า เนี่ย สมการนี้เป็นสมการเส้นตรงเนาะ ไม่ใช่สมการพาราโบลา เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งไม่ใช่นะครับ
สติกเกอร์ไลน์น้องโมจิ สามารถรับน้องไปเลี้ยงได้เลยด้านล่างนะครับผม
ข้อต่อไปข้ามไปเป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบสาม สมการพาราโบลาต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ สมการ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ลบสาม เนี่ย เห็นไหมครับว่าเรามีครบเลย เรามีพจน์ x กำลังสอง เรามีพจน์ x แล้วก็มีพจน์เป็นค่าคงที่พจน์ c ถ้าจากสมการนี้นะครับ เราดูเลยว่า a เท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ ไม่เขียนอย่างเงี้ย แสดงว่ามีเลขหนึ่งอยู่ b เท่ากับสอง และสุดท้ายครับ c เท่ากับลบสาม แสดงว่าสมการนี้เป็นสมการพาราโบลาแน่นอนครับ เพราะว่ามันอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ มีพจน์กำลังสองชัดเจนนะครับ แสดงว่าสมการนี้เป็นสมการพาราโบลา จากข้อหนึ่งข้อสามเนี่ยเราพอแยกออกแล้วนะครับว่าอันไหนเป็นสมการพาราโบลา อันไหนไม่ได้เป็นสมการพาราโบลา ข้อต่อไปครับ ตอนนี้มันดูยากขึ้นนิดนึงนะครับ สมการพาราโบลาต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวกสี่โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ถ้าเราดูสมการนี้นะครับ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบห้าเราจะเห็นว่าเราเห็นพจน์กำลังสองเนาะแต่เราไม่เห็นพจน์ที่เป็นกำลังหนึ่งนะครับสมการนี้เป็นสมการพาราโบลาไหมถูกต้องนะครับเพราะว่าพจน์ a ไม่ได้เป็นศูนย์มีพจน์ที่เป็นกำลังสองอยู่โดยที่ถ้าเราดูตัวแปรนะครับ a เนี่ยจะเท่ากับสี่ b เนี่ยเท่ากับศูนย์เนาะเพราะมันไม่มีและ c เนี่ยเท่ากับลบห้าสมการนี้เป็นสมการพาราโบลาที่ b เท่ากับศูนย์เราเลยไม่เห็นพจน์ x กำลังหนึ่งนะเพราะอย่างนี้นะครับเราเลยเรียกสมการพาราโบลาว่าฟังก์ชันกำลังสองเพราะว่าถ้าเราเห็นพจน์ที่เป็น x กำลังสองเนี่ยเราก็สามารถเดาได้เลยคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นสมการพาราโบลาแน่นอนข้อต่อไปครับ
ก่อนที่เราจะไปต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
ข้อต่อไปสมการ y เท่ากับหกลบ x กำลังสองข้อนี้ดูยากขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นพจน์ที่เป็น x กำลังสองแล้วเดาได้เลยนะครับสมการพาราโบลาต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวกสี่โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ถ้าเราเห็นนะครับพจน์มีพจน์ x กำลังสองเนาะแสดงว่าพจน์ a เป็นเท่าไหร่ครับพจน์ a เป็นลบหนึ่งพจน์ b เราไม่เห็นพจน์ x กำลังหนึ่งเลยแสดงว่าพจน์ b เป็นศูนย์ครับและพจน์ c พจน์สุดท้ายครับเท่ากับหกสมการนี้เป็นสมการพาราโบลาครับข้อนี้ก็จะดูยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาสลับที่เนาะเขาไม่ได้เอา x กำลังสองมาไว้หน้าสุดแหละเพื่อให้มันดูยากขึ้นถ้าเรายังเห็นว่ามันมีพจน์ x กำลังสองเนี่ยแสดงว่าเป็นสมการพาราโบลาครับข้อสุดท้าย y เท่ากับ x คูณกับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกห้าจริงๆถ้าเรามองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยไม่มีพจน์ x กำลังสองถูกไหมครับสมการพาราโบลาเนี่ยต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์เราไม่เห็นพจน์ x กำลังสองเลยเรายังตอบเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นรูปผลคูณของพหุนามอยู่ x เนี่ยคูณกับ เจ็ด เอ็กซ์ บวกห้าถูกไหมครับเราต้องแปลงรูปมันก่อนนะครับให้กระจายคูณ x เข้าไปด้านในนะครับจะได้เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ เป็นสมการพาราโบลาไหมครับเป็นสมการพาราโบลานะครับเพราะว่า เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสองเห็นไหมมีพจน์ที่เป็น x กำลังสองแสดงว่า a เนี่ยเท่ากับเจ็ดพจน์ที่เป็น x กำลังหนึ่ง b จะเป็นห้าแต่ c ค่าคงที่เราไม่เห็นนะครับ c เท่ากับศูนย์สมการนี้มีพจน์ x กำลังสองแสดงว่าเป็นสมการพาราโบลาครับจากตัวอย่างทั้งห้าข้อนะครับเราก็น่าจะพอดูออกแล้วนะครับว่าสมการแบบไหนเป็นสมการพาราโบลาสมการไหนไม่ใช่สมการพาราโบลานะครับ ถ้าอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยแสดงว่าเป็นสมการพาราโบลาครับ ถ้าไม่ได้อยู่เป็นตรงๆ เราสามารถทำยังไงก็ได้ให้เขียนในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ได้เนี่ยก็เป็นสมการพาราโบลาเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับ พี่ขอฝากข้อไว้ข้อหนึ่งนะครับว่าเราสามารถทำได้ไหม ถ้าทำได้เนี่ยแชร์คำตอบคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อแชร์คำตอบกับเพื่อนๆว่าเราคิดถูกไหมนะครับ ให้สมการ y นะครับเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบ x กำลังสองส่วนสองคำถามนะครับว่าอันนี้เป็นสมการพาราโบลาไหมนะครับ ถ้าเป็นสมการพาราโบลาพจน์ a b c มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้ารู้คำตอบแล้วเมนไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับสมการพาราโบลาจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราไปต่อกันในคลิปของสมการพาราโบลารูปแบบที่หนึ่งต่อไปได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย